รถเบนซ์ค่ะช่างเริ่มลงมือถอดอะไหล่ภายนอก ช่างทำการอัดเช็ครั่ว หรือว่าอัดแรงดันนะคะ แผงแอร์และตู้แอร์ทิ้งไว้ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:06 น.ค่ะ ก็ อัดแรงดันเช็ครั่วตู้แอร์แผงแอร์ทิ้งไว้ ในส่วนของตู้แอร์ค่ะ ก็อัดแรงดันทิ้งไว้ที่ 300 เลข0ตัวที่ 2 ค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ก็จัดการอัดแรงดันทิ้งไว้ที่ 300 ค่ะ อยู่เลข0ตัวแรกค่ะ เดี๋ยวอัดแรงดันทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายกลับเข้ามาตรวจเช็คค่ะ คอมแอร์ลูกเก่าและลูกใหม่ของรถเบนซ์ค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของคอมแอร์ลูกเก่านะคะที่ช่างถอดออกจากรถมาค่ะ คอมแอร์ ตัวกำลังอัดกำลังดูด ไม่ดีค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ลูกเก่านะคะ ก็จะเป็นอะไรมาตรฐานเดนโซค่ะ คอมลูกเก่าก็จะ Made in เยอรมันค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของคอมแอร์ลูกใหม่ค่ะ ตัวคอมแอร์ลูกใหม่ที่จะเปลี่ยนให้นะคะ ก็เป็นอะไหล่มาตรฐานเดนโซค่ะ รหัสเดียวกัน ก็ผลิตที่ Made in เยอรมันเหมือนกันค่ะ พอในส่วนของแผงแอร์นะคะ อัดแรงดันเช็ครั่วทิ้งไว้แผงแอร์ไม่รั่วค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนการล้างระบบ ตอนนี้ช่างก็จัดการล้างระบบค่ะ ก็ใช้ในส่วนของแผงแอร์เดิม จัดการเปลี่ยนในส่วนของไดเออร์นะคะ ด้านบนก็จะเป็นไดเออร์ลูกเดิมที่ถอดออกมาค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไดเออร์ใหม่ค่ะ ที่จะเปลี่ยนให้
แม่นเดียวน้ำยาไล่
ในส่วนนี้นะคะ ก็จะไม่ยุ่งกับตัวแผงแอร์ แผงแอร์ก็ใช้ของเดิมค่ะ สีน้ำที่ล้างออกมาจากแผงแอร์ค่ะ ก็ล้างจากสภาพน้ำดำๆแบบนี้นะคะ ออกมาใสสะอาดค่ะ เดี๋ยวช่างก็จะดำเนินการล้างภายในตู้แอร์หรือว่าภายในคอยล์เย็นค่ะ ช่างลงมือล้างระบบภายในตู้แอร์ค่ะ
ขนาดออกละออกรู้ ออกละออกละออกรู้ละ
แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน
ล้างระบบภายในตู้แอร์ออกมานะคะ ก็จะออกเป็นสีเขียว UV ค่ะ ล้างระบบภายในตู้แอร์ให้ออกมาใสสะอาดค่ะ คอมแอร์ของรถเบนซ์ค่ะ จัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมที่อยู่ในคอมนะคะ ที่ test จากโรงงานมา แล้วเดี๋ยวจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ ก็เลือกใช้ ND Oil 8 มาตรฐานเดนโซค่ะ นี่ก็จะเป็นคอมแอร์ลูกใหม่ค่ะ ที่ทำการติดตั้งลงรถให้ค่ะ พร้อมกับใส่สายพานให้ตรงร่องค่ะ กล่องแอร์ก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะคะ ตัวด้านนอกนี่ก็อุดตันดำค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของด้านในรถค่ะ 2 ชิ้น รุ่นนี้อย่างที่แจ้งนะคะ ก็จะมีกรองแอร์อยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือกรองแอร์ก็จะมีในส่วนของด้านนอกนะคะ คือจุดนี้ ตัวนี้นะคะ ก็จะกรองในส่วนของเศษฝุ่นเศษดินต่างๆหรือว่าสิ่งสกปรกนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปภายในรถ และส่วนภายในรถนะคะ ก็จะเป็นกรองแบบ charcoal หรือว่ากรองคาร์บอน ก็จะเป็นในเรื่องในช่วยในการดูดกลิ่น หรือว่ากลิ่นอับในรถต่างๆค่ะ อันนี้ช่างจัดการเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ รถเบนซ์ GLE 250D ค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการแวกอากาศโดยเครื่องเดนโซค่ะ ช่างก็ทำการประกอบเก็บรายละเอียดต่างๆค่ะ ตอนที่เครื่องเดนโซกำลังทำงานนะคะ ในส่วนของแวกกัมค่ะ ก็แวกกัมนะคะ ตั้งไว้ที่ 30 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ไปแล้ว 7 นาทีค่ะ ก็หลังจากแวกกัมเสร็จนะคะ เดี๋ยวเครื่องนี้ได้ทำการอัดเช็ครั่วทั้งระบบ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเซตอะไหล่เก่านะคะ ที่เราถอดออกมาค่ะ ในส่วนของอะไหล่ใหม่ก็ประกอบลงรถเรียบร้อยค่ะ ไดเออร์ก็อยู่ ด้านหน้านะคะใต้แผงค่ะ ลูกยางโอริงตามข้อต่อต่างๆ ก็จะมีในส่วนของคอมแอร์ลูกเก่า ไดเออร์ expansion valve ลูกยาง O-ring ทุกข้อต่อของระบบแอร์ที่เราถอดออกมานะคะ ก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ ก็จะเป็นกังวลที่สุดนะคะ ในเรื่องของส่วนกรณีรั่วซึมนะคะ ที่ร้านก็จะมีการรับประกันในจุดของลูกยาง O-ring ค่ะ กรณีรั่วซึมให้นาน 1 ปีค่ะ และคันนี้ก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของกรองแอร์ด้านในรถ 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้ารถ 1 ชิ้น และก็จะมีล้างระบบเคลียร์น้ำมันความเก่าภายในแผงภายในตู้และชุดสายน้ำยาแอร์อีกค่ะ นี่ก็จะเป็นเซตอะไหล่เก่าของรถเบนซ์ค่ะ หลังจากที่แหวกอากาศนะคะ ก็ใช้เครื่องเดนโซเติมน้ำยาแอร์ค่ะ สเปคนะคะพอติดไว้ที่รถนะคะ 1,050 กรัมค่ะ เครื่องก็ป้อนเข้าในระบบ รถเบนซ์นะคะ 1,050 กรัมค่ะ ตอนนี้ช่างจัดการเติมน้ำยาแอร์ตามสเปคนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ ตอนนี้ความเย็นกำลังลงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ปลดในส่วนของเครื่องเดนโซออกก่อนนะคะ และถอยรถออกไปฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถค่ะ จัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาดำมากๆค่ะ รถเบนซ์ค่ะ ช่างทำการล้างตู้แอร์แบบไม่ถอด น้ำทิ้งในตู้แอร์ก็หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ ช่างจัดการประกอบกันชนหน้ารถค่ะ รถเบนซ์ตรวจเช็คค่าการทำงานค่ะ ด้าน low และด้าน high อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ เสียงการทำงานของคอมแอร์ปกติค่ะ คอมแอร์ใหม่ทำงานได้ดีค่ะ
โอ้ยเนี่ย
งานประกอบต่างๆนะคะ ในช่วงของด้านหน้าเรียบร้อยดีค่ะ รถเบนซ์หลังล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะ ตู้แอร์สะอาดค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ 9 และ 10 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารก็อยู่ที่ 20 องศาค่ะ ตรวจเช็คกันตอน 17:02 น.ค่ะ อุณหภูมิหน้าปัดก็รายงานไว้ที่ 29 องศาค่ะ หลังจากที่ล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้เรียบร้อยค่ะ กดเกค่ะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ทั้งสองด้านค่ะ ลงฝากระโปรงรถค่ะ เช็คปัดน้ำฝนค่ะ ปัดน้ำฝนทำงานปกติทั้งสองด้านค่ะ ระบบไฟออกครบค่ะ ในส่วนของกันชนหน้ารถช่างก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด 9 โมงเช้านะครับ ปิด 6 โมงเย็น พักเที่ยง 1 ชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ 5-9 พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ